รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า ISUZU DRAGON นะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU DRAGON ปี02นะครับเบรกมือกลางแล้วนะครับ เครื่อง 2005 นะครับ ตัว SLX ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ มีล้อขอบ 18 ให้ยางดีนะครับ กระบะหลังมีแม็กไรเดอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ รถคันนี้เครื่องดีก็ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แผ่นดงแผ่นแดมกันร้อนก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีโดนหนักนะครับ เครื่อง 2005 แท้นะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมึกดำนะครับ รถไม่มีโดนหน้าแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครบนะครับ แผ่นแดมยังย้อนก็ยังอยู่ครบนะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ ไมล์เรือนไมล์ใช้งานได้หมดนะครับ แผงคอนโซลหน้าถือว่าดีนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ผ้าเดิมนะครับ ทั้งซ้ายและขวาไม่มีขาดนะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาด ตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับ02นะครับ เกือบตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แผงหลังคานะครับ ถือว่าสวยสะอาดนะครับ ก็น่าติดตามนะครับรถคันนี้อาจจะราคาแพงไปนิดแต่ว่าโอเคนะครับ เท่าที่ผมมองนะ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอแหลมฉบังนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K นะจ๊ะ สวัสดีจ้า